ร้านทับทิมกรอบเจ๊อ้วนแห่งนี้นะคะ เป็นร้านเก่าแก่ที่เปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วล่ะค่ะ เมนูที่ขึ้นชื่อก็คือทับทิมกรอบนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีขนมหวานต่างๆให้เลือกทานกันเยอะแยะเลยทีเดียว อาทิเช่น ลอดช่อง แตงไทย สลิม ซึ่งนอกจากขนมหวานที่หอมหวานอร่อยแล้ว ที่นี่ยังมีอาหารจานเดียว ไว้คอยบริการลูกค้าอีกด้วยนะคะ อย่างเมนูเกี๊ยวต้มยำ ผัดไทยกุ้งสด ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าค่ะ เส้นทางการมาร้านเจ๊อ้วนทับทิมกรอบ ถ้าคุณผู้ชมมาจากตัวเมืองเชียงใหม่ ให้เลี้ยวเข้ามาทางถนนศรีดอนชัย จากนั้นตรงเข้ามาให้สังเกตโรงแรมเชียงใหม่พลาซ่า ร้านจะตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงแรมเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนเจริญประเทศแปด
ชื่อร้านชื่อว่า
ทับทิมกรอบเจ๊อ้วน
ทับทิมกรอบเจ๊อ้วนเสียงแผ่ว
เสียงแผ่วมากเพราะว่าไม่มีแรงแล้ว
เสียงที่แผ่วเบา มันจะเบาจะเบา นี่ไงใช่ไหมครับพี่อ้อม
ท่าทางหน้าตาขยันมาก ฮะ กินป่ะ จะกินป่ะ
เฮ้ย
จะเอาป่ะ
ไม่เอาพี่
สนป่ะแหมเขาชื่อร้านทับทิมกรอบเจ๊อ้วน
เอาอีกแล้ว
อ่ะกินข้าวซอย ต่อทับทิมกรอบ
ครับ
เอาครบแล้วนะวันนี้
อร่อยจริงอันเนี้ย
ฮะ
อร่อยจริงครับพี่อ้อม
อร่อยใช่ไหม เหมือนกะทิเขาอะมันไม่ใช่กะทิป่ะมันเหมือนนมสดไปพี่อาร์ตว่า
อืม
มันนี่คือมะพร้าวอ่อนไง มาไม่เคยผิดหวังอะ
ยิ่งมากับพี่อ้อมเลยต้อง เคลียร์ท้องเลยอ่ะ
หืมนี่มันกะทิหรือนมสดพี่
รู้แต่มันหวานพอดีมากเลยอ่ะ
มันไม่หวานจ้ามันกะทิหรือนมสดวะ เอาไปถามเขาดิกะทิทอดอะไร ไปชมเมื่อบอกครั้งแรกที่ได้กินเขาคงดีใจ
พี่ครับพี่อ้อมเขาอยากทราบว่า กะทิที่พี่ทำเนี่ยคือกะทิอะไรฮะเพราะมัน
เป็นกะทิสดค่ะ
อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
มันจะแบบ หวานๆพอดีพอดี
อาตกลงเจ๊
ค่ะ
กะทิสดทำเองไหมฮะหรือว่า
อ้วนคือเสื้อเขียว
เป็นกะทิที่เจ้าประจำแต่ว่าเอามาปรุง
อ๋อมาปรุงในสูตรของพี่อีก
ปรุงอีกอย่าง ต้องมาปรุงค่ะค่ะใช่ค่ะ
แต่เราไม่บอกกันนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวจะไม่ไม่เด็ดที่สุดในที่นี่ ขอบคุณมากครับคุณพี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเก็บตังค์ครับ
ค่ะ
พี่คือเจ๊อ้วน
ไม่ใช่ค่ะ
นั่น
อ้าว
อันนี้เป็นรุ่นสองแล้วค่ะ
รุ่นสอง
เอารุ่นสอง
ค่ะ
ลูกเจ๊อ้วนเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห อ้อมมาบ่อยมาก
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วอ้อมก็เลยพายนี่มากินนะ
ผมไม่เคยเลยฮะครั้งแรกแล้ว
อ้อมบอกเขาว่าไงจริงๆอร่อยสะใจไหมพี่
สะใจมาก เดี๋ยวเราไปทานอะไรต่อครับพี่อ้อม
อาร์ตครับ
ผม
พี่ไม่ไหวแล้วไปขยี้วัวดีกว่า
ขยี้วัว
ไปเดินวัวลายไหม
ไป
เพราะว่าพี่กินอีกไม่ได้แล้วพี่พูดจริงอาร์ต
เดินเล่นดีกว่า
พี่ขอเดินดีกว่า
ได้ครับ
วันนี้วันเสาร์ค่ะถ้าวันเสาร์เราจะเดินวัวลายกันเพราะว่าถนนคนเดินเขามีหลายจุดหลายวันถ้าวันเสาร์ต้องเดินวัวลาย
อืม งั้นเชิญเลยครับพี่อ้อม
นะคะ ขอบคุณครับ
นี่คือถนนวัวลายใช่ไหมฮะ
แต่เราจะตายแล้ว
คือทั้งอิ่มทั้งทุกอย่างแต่คือตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วข้างหลังถ้าคุณ
กลับมาเดินย่อยอ่ะ
ใช่ยังเซ็ตกันอยู่เลยพี่อ้อม
ปกติสี่โมงสี่โมงนิดๆเราจะได้เห็นแล้วนะคะว่าถนนวัวลายเนี่ยเขาจะมีคนมาขายของกันเป็นถนนคนเดินนะคะก็จะมีเครื่องเงินมีของขายนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าปรากฏว่า
ครับ อ่า
เสร็จไม่เสร็จว่ะ
วันนี้ยังเซ็ตไม่เสร็จแผนที่สองต่อไปเราทำไงดีฮะ
ก็เดี๋ยวเราก็ต้อง กลับไปใช้ชีวิตในโรงแรม
ครับ
หรือ จะไปนั่งร้านกาแฟที่มีล้นเมือง
กาแฟอีกแล้วเหรอครับพี่อ้อม
ไม่อันนี้
ผมว่าเรา
ปล่อยเวลาทุกคนเป็นอิสระ
อ๋อแล้วเดี๋ยวเรา
ปล่อยเวลาทุกคนเป็นอิสระแล้วเราไปเจอกันตอนขันโตกอ๋อถามวัยรุ่นดิเข้ามาทำไมวัวลาย
ตัวเองตัวเองนี่
ตัวเองตัวเองตัวเองมานี่หน่อย
นี่มานี่หน่อยมานี่หน่อย
ตัวเองมานี่หน่อย ตัวเองพี่อาร์ตคุยหน่อยนะคุยกับเด็ก
เวลาเวลามาเดินที่นี่กันเขาจะซื้ออะไรกันอ่ะ
ส่วนมากเหรอ
อ่า
จ้ะ
จะเป็นของแบบพวกสร้อยข้อมือ ของจุกจิกของ ใช่ของจุกจิกที่เป็นแบบ
โตอันกี่บาทอะจ๊ะ
แพงไหม
ก็ถ้าเป็นสร้อยข้อมือจะเป็นห้าบาทถึงสิบห้า
เอามีห้า
อ่า
ห้าบาท
บาทด้วยเหรอ
ห้าบาท
มีค่ะ
ห้าบาทซื้อของได้แล้วเหรอ
ได้ค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ได้สร้อยข้อมือเส้นหนึ่ง
จริงเหรอ
สร้อยข้อเท้าก็มี
สร้อยออกหมายถึงสร้อยเชือกใช่ป่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าห้าบาทเนี่ยสร้อยเชือก
มีปลอกปลอกคอแม่ตามหายปลอกคอ
นั่นไปร้านสุนัขไหม นั่นไปร้านสุนัข
<laughs> อ๋อครับครับ
อ๋อแล้วแล้วห้าบาทนี้ซื้อได้แล้วอย่างงี้เหรอ
ค่ะ
แล้ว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 มันมีอะไรน่าซื้ออีกคะเครื่องเงินเยอะไหมคะถนนนี้
มีมีมีเครื่องเงินแต่ส่วนมากจะเปิดเป็นประมาณตอนกลางวันมากกว่าค่ะ
อ๋อเส้นนี้ตอนกลางวัน
กลางคืนจะเป็นพวกของ handmade จะเยอะหน่อย
อ๋อเสถียรทำมือเยอะเนาะตอน
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ดึกๆเนาะ โอเค
อะไรอะไรนะ
คุณเสถียรทำมือฮะ
ไม่ใช่แล้วล่ะทำมือเฉยๆไหมไม่ต้องคุณเสถียร
ครับ อ๋อครับครับ ครับผม
นะคะอ๋อแล้วถนนมันยาวไหมคะ
สุดเลยสุดเนี่ยค่ะจนถึงอ่าสี่แยกประตูหายา
อ๋ออันนี้คือวันเสาร์ใช่ไหมคะถ้าวันอาทิตย์เขาเดินที่ถนนอะไรคะตัวเอง
ค่ะ อ่าท่าแพ
ประตูท่าแพ
ค่ะ
ครับ
แล้วมาเดินบ่อยป่ะคะ
ก็ส่วนมากจะเป็นปิดเทอม
อ๋อมาเดินตอนปิดเทอม
ค่ะ
นัดหนุ่มมามานัดหนุ่มมาเดินงี้ป่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอ้ย
ไม่มี
อ๋อไม่นัดหนุ่มออกสื่อว่ะ
นี่นี่เดี๋ยวไปไหนกันฮะจะไปไหนกัน
เดี๋ยวก็ขึ้นรถกลับบ้าน
บ้านที่ไหนเผื่อผ่านเผื่อผ่านจะได้ไปส่ง
ไม่เป็นไร
โอเคไม่เป็นไรขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ะ
คุณผู้ชมคะ ถนนวัวลายเป็นกิจกรรมการรวมตัวซื้อขายสินค้า และอาหารทางวัฒนธรรมล้านนาค่ะ แต่เน้นหลักไปในสินค้าที่เป็นเครื่องเงินล้านนา บนเสน่ห์ถนนวัวลายทั้งแถบยาวกว่า สาม กิโลเมตร ปิดถนนเฉพาะวันเสาร์เท่านั้นนะคะ ของขายเยอะแยะมากมายค่ะ ตั้งแต่ของใช้ของกิน ทั้งกินเล่นและกินจริงๆ ใครมาเชียงใหม่ไม่ควรพลาดอีกเช่นกันค่ะ เขาเริ่มเปิดร้านให้เดินกันตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นถึง ห้าทุ่มนะคะ นับเป็นอดีตการที่ผ่านมาหลายร้อยปีนะคะ ชุมชนย่านถนนวัวลายจังหวัดเชียงใหม่ ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งผลิตเครื่องเงินที่สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองเชียงใหม่มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สร้างงานและสร้างอาชีพให้กับชุมชน ในวันนี้กำลังจะสูญหายไป เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ด้วยเหตุนี้คนในชุมชนถนนวัวลาย จึงพยายามทุกวิถีทาง เพื่อรักษาเอกลักษณ์ของล้านนาไว้ค่ะ เห็นง่ายๆก็คงเป็นสองฝั่งถนน ยังคงมีเครื่องเงินมาทำขายทำโชว์ให้เราได้เลือกซื้อกันแหละค่ะ